วันนี้เรามีระบบเรียกว่าอะไรครับ เอส แอล เอ นั่นแหละครับที่ท่านจะได้เรียนรู้วันนี้นะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าวิทยากรที่จะมาให้ข้อมูลนะครับ เป็นท่านที่สุดยอดมากๆนะครับ หาตัวที่จะได้ฟังท่านเนี่ยได้ยากมากๆเลยนะครับ ตัวท่านนั้นนะครับ จบปริญญาตรีวิศวะจากประเทศญี่ปุ่น ได้ทุนรัฐบาลญี่ปุ่นด้วย ปริญญาโท ด้านไอทีมเกษตรศาสตร์ แล้วเป็นนักลงทุนนะครับ และปัจจุบันเป็นระดับ Diamond ทำรายได้มามากกว่า สามสิบ ล้านแล้วครับ สุดยอดไหมครับ อยากเจอไหมครับ ถ้าอยากเจอขอเชิญทุกท่านพบกับ Diamond นพรัตน์ทองแสง
สวัสดีครับ สุขสันต์วันปีใหม่วันสงกรานต์นะครับ แล้วก็พวกเราก็มาอยู่กับเราที่นี่แปลว่าพวกเรามีความต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต อยากจะยกระดับฐานะนะครับ ของตัวเองแล้วก็ครอบครัวไปสู่ระดับที่สูงขึ้น มีไลฟ์สไตล์ที่สุดยอดใช่ไม่ใช่ ก็ด้วยเครื่องมือที่ชื่อว่าธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายนะครับ แต่เราเนี่ยนะครับ จากนี้ต่อไปนะครับ ทุกคนก็จะ มีอายุเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วเราก็จะเริ่มมีความรู้สึกคิดเรื่องของเรื่องเงินเรื่องทองมากขึ้นนะครับ เรื่องของสุขภาพนะครับ เรื่องของเวลา เราจะพบว่ามันมาไม่พร้อมกัน มีวิธีการอยู่วิธีการหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถจะแก้โจทย์ตรงนี้ได้ ก็คือเราต้องเรียนรู้เรื่องของการสร้างเครื่องมือนะครับ ที่สามารถสร้างเขาเรียกว่า รายได้ที่เราหยุดทำแล้วยังไม่หยุดนะครับ ที่รู้จักในนามของ passive income นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนนะครับ ทักษะที่ผมได้เรียนรู้มาก่อนหน้านี้นะครับ เรื่องของการสร้างองค์กรขนาดใหญ่ อยากรู้ไหมครับ จริงๆแล้วผมดีใจมากนะครับ ที่ได้มีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องนี้ แต่วันนี้ดีใจที่สุดที่ได้แบ่งปันเรื่องราวเหล่านี้ให้กับทุกๆท่านนะครับ เพราะถือว่าเป็นทักษะที่มีความจำเป็นนะครับ แล้วพวกเราเนี่ยสร้างองค์กรมาขนาดนี้ โดยที่ยังไม่รู้เรื่องราวแบบนี้ได้ยังไง แต่ผมเลยว่าเรายิ่งใหญ่แน่นอน มาดูนะครับ พื้นฐานในเรื่องของการตลาดก่อนนะครับ การตลาดก็คืออะไรครับ ก็คือการที่ มีผู้ผลิตนะครับ เคลื่อนขับเคลื่อนสินค้านะครับ ไปถึงมือผู้บริโภค อย่างนี้เรียกว่าการตลาด ผ่านช่องทางต่างๆหมด สี่ ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกเรียกว่าการค้าปลีกนะครับ ค้าปลีกคือเราเดินเข้าไปที่ร้านค้านะครับ เพื่อซื้อบางสิ่งบางอย่าง ช่องทางที่สองเรียกว่าขายตรง ก็คือการขับเคลื่อนสินค้าเหมือนกัน แต่ไม่มีรูปแบบของค้าส่งค้าปลีกกับค่าโฆษณานะครับ อันที่สามก็คือ เอ็ม แอล เอ็ม หรือว่า Network Marketing หรือว่าธุรกิจเครือข่ายนะครับ ช่องทางที่สี่ก็คือ พีระมิดนะครับ หรือว่าแชร์ลูกโซ่ จริงๆเนี่ยมันล้มเหลวในเรื่องของการที่มันขับเคลื่อนสินค้า เพราะจริงๆแล้วมัน ไม่ใช่การตลาดนะครับ ไม่ใช่การตลาดนะครับ คราวนี้มาดูในรายละเอียดบ้าง ค้าปลีก ค้าปลีกก็จะมี ผู้ประกอบการนะครับค้าส่ง ค้าปลีกโฆษณาขับเคลื่อนสินค้าจากโรงงานไปถึงมือผู้บริโภค อันนี้เป็นรูปแบบที่เราคุ้นเคยเป็นอย่างดีอยู่แล้วเราเข้าไปที่ร้านค้าห้างสรรพสินค้าจับจ่ายซื้อสิ่งของบางอย่างไม่ว่าจะเป็น online หรือเป็นออฟไลน์นะครับก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้ทั้งสิ้นนะครับ ในขณะที่ขายตรงคืออะไรครับก็คือการที่เราขับเคลื่อนสินค้าจากผู้ผลิตไปถึงมือผู้บริโภคโดยไม่ได้ใช้ช่องทางเหล่านี้ แต่เราขับเคลื่อนโดยใช้เทคนิคการขายการขายตรงที่เรารู้จักก็อย่างเช่นสาวๆมิสทีนเอวอนยาคู สารานุกรมเครื่องครัวนะครับพวกนี้เป็นลักษณะของการทำขายตรงทั้งสิ้นนะครับมาดูอีกอีกด้านหนึ่งครับอันนี้จะใช้เทคนิคการขายนะครับแต่ว่าคนส่วนใหญ่จะมีความสับสนนะครับไม่รู้เป็นเหมือนผมหรือเปล่าจะสับสนในตอนเริ่มต้นว่าขายตรงกับธุรกิจเครือข่ายเหมือนกันปะ จริงๆแล้วมันเหมือนกันอย่างหนึ่งคือมันไม่ได้ใช้ค้าส่งค้าปลีกโฆษณามันเหมือนกันตรงนี้แต่ที่เหลือไม่เหมือนกันในเรื่องของ direct sale เนี่ยใช้เทคนิคในเรื่องของการขาย ชื่อก็มีคำว่าขายอยู่แล้ว แต่ธุรกิจเครือข่ายจะใช้เทคนิคในเรื่องของการ สร้างองค์กรนะครับจริงๆมีเรื่องของการที่เราชักชวนคนเข้ามาแล้วก็มีการสอนแล้วก็มีการดูแล keyword ที่สำคัญคือการสอนนะครับ ในขณะที่แชร์ลูกโซ่กับเครือข่ายเนี่ยพวกสื่อต่างๆจะชอบโยงว่ามันเหมือนกัน นะทำให้หลายๆคนเนี่ยสูญเสียโอกาสในการเข้ามารู้จักกับธุรกิจที่มีความสวยงามและมีประโยชน์มากมายขนาดนี้นะครับจริงแล้วแชร์ลูกโซ่เนี่ยอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้คือมันไม่มีในเรื่องของสินค้านะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันไม่ใช่การตลาดและมันผิดกฎหมายนะครับวิธีการดูง่ายๆคือมันมีถ้าในเมืองไทยนะครับมีสคบมีอย.ไหมนะครับถ้าเกิดว่า มันไม่มีเรื่องของสินค้ามันก็ผิดอยู่แล้วตั้งแต่ต้นนะครับจริงๆผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยจดโน้ตไว้นะครับว่ากดเลยครับ ว่ามันอันตรายมากนะเราอย่าไปยุ่งกับมันผมปักโน้ตไว้ให้ท่านแล้วนะครับแล้วเราต้องมาดูในเรื่องของการตลาดที่ถูกต้องนะครับโอเค คราวนี้ คำถามต่อมาคือว่าเวลาเราทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยคำถามเลยพอพูดถึงเครือข่ายคนเป็นพันเป็นหมื่นเนี่ยเราต้องรู้จักคนเยอะไหมอ่ะ แล้วเราต้องชวนคนเข้ามาเป็นร้อยเป็นพันหรือเปล่า ตอนแรกเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยจะต้องคิดแบบนี้แน่ๆมีใครเคยคิดแบบนี้บ้างไหมครับ แต่ว่าในบทเรียนที่ผมเอามานำเสนอทุกท่านในวันนี้เนี่ยทุกท่านจะรู้สึกสบายสบายเพิ่มขึ้นเพราะว่าเราจะสร้างองค์กรโดยใช้หลักการของการทวีคูณใช้คนจำนวนน้อยๆแต่ใช้คนที่เรารู้จักเพิ่มขึ้นระหว่างทางนะครับแล้วค่อยๆสะสมขึ้นมาจนเป็นองค์กรขนาดใหญ่นะครับขอเริ่มต้นบทเรียนบทแรกด้วยชื่อว่าบทสองคูณสองเท่ากับสี่อ่าครับมาดูนะครับในตัวท่านเป็นวงกลมวงแรก ขอเริ่มต้นจากการที่ท่านมีแนะนำคนเข้ามาสองคนนะครับแล้วท่านก็ไป สอนเขาไปดูแลเขานะครับไปช่วยเขาแนะนำต่ออีกสองคนรวมกันกลายเป็นสี่คนนะครับนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอท่านเจอคนที่เอาจริงสี่คนไปช่วยเขาทำต่ออีกรอบหนึ่งก็จะกลายเป็น แปดอีกรอบหนึ่งก็จะกลายเป็นสิบหก โดยท่านรู้จักคนที่เอาจริงจริงๆ สองคน นะครับมาดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับถ้าเกิดว่าเราพยายามเพิ่มขึ้นอีกเพียงแค่คนละหนึ่งคนจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเราก็สร้างองค์กรทวีคูณสามนะครับสามคนไปช่วยอีกสามกลายเป็นเก้า เก้าไปช่วยอีกสามกลายเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็ขยายองค์กรแตกต่อกลายเป็นแปดสิบเอ็ด จะเห็นได้ว่าผลต่างขององค์กรจำนวนคนเพิ่มขึ้นถึงหกสิบห้าคน แต่ความแตกต่างที่แท้จริงคือแต่ละคนทำที่เพียงแค่คนละหนึ่งคนเท่านั้นเององค์กรเพิ่มขึ้นมาตั้งเกือบห้าเท่า นะครับคราวนี้เราจะเร่งความเร็วนะครับไปดูที่ว่าถ้าเราสร้างองค์กรแบบพยายามเพิ่มขึ้นนะครับเป็นห้าคนบ้างจะเป็นยังไงนะครับ จากห้าคนตรงนี้นะครับที่เอาจริงเอาจังนะครับแล้วก็ไปช่วยเขาไปดูแลเขาห้าคนนี้ขยายเพิ่มขึ้นกลายเป็นยี่สิบห้าจากยี่สิบห้า ลงไปทำอีกคนละห้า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 กลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้า จากหนึ่งร้อยยี่สิบห้าอีกหนึ่งรอบกลายเป็นหกร้อยยี่สิบห้าคน เยอะไหมครับ เมื่อเอาวงกลมๆเหล่านี้มาบวกกันนะครับจะพบจำนวนตัวเลขนะครับที่น่าสนใจมากนะครับที่อยากให้ทุกคนจดไว้ก่อนจำเอาไว้ก่อนคือเจ็ดร้อยแปดสิบคน ใครก็ตามที่มีองค์กรที่คนเอาจริงเอาจังเจ็ดร้อยแปดสิบคน ไม่ว่าคุณจะทำอยู่ บริษัทไหนค่ายไหนยังไงแล้วแต่เจ็ดร้อยแปดสิบคนที่เอาจริงเอาจังถือว่าเป็นองค์กรที่แข็งแรงไหมครับ เจ็ดร้อยแปดสิบคนที่ถ้าเพียงแต่ว่ามีลูกค้าคนละสิบ ก็จะมีลูกค้าอยู่รอบๆองค์กรคุณถึง เจ็ดพันแปดร้อย คน คนเอาจริงอีกเจ็ดร้อยแปดสิบคนอย่างนี้ Diamond ได้ไหม ได้ไหมอ่ะงั้นถ้าเกิดว่าเรายิ่งแนะนำคนยิ่งเยอะๆยิ่งดีไหม จริงๆแล้วยิ่งแนะนำคนเยอะๆก็ยิ่งดีแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องดูแลทำงานในทางลึกด้วย ถ้าเกิดเราแนะนำคนเข้ามาเยอะๆเยอะๆเยอะๆนะครับอีกห้า จะพบว่าพอเราได้ห้าใหม่ห้าเก่าเราจะดูแลไม่ทันมันจะไม่ทวีคูณแบบนี้มันจะค่อยลบไปทีละคนทีละคนทีละคนถ้าเกิดว่าเราจะให้มันทวีคูณคุณต้องรู้จักในเรื่องของการชักชวนเขาเข้ามาสปอนเซอร์เข้ามา recruit เขาเข้ามาแล้วต้องสอนเขาด้วย นะครับเราลองมาดูตัวอย่างในบทต่อไปที่ชื่อว่า อวสานเซลแมน คือ เราจะมีปัญหามากๆเลยกับคนที่มีความสามารถสูงส่งนะครับในเรื่องของการขายเพราะเขาไม่กลัวหน้าอินหน้าพรหมเขาจะสามารถคุยกับใครก็ได้คนแปลกหน้าก็ได้แต่อย่าเพิ่งเข้าใจผมผิด เราไม่ได้หมายความว่าคนที่ขายเก่งไม่ดีจริงๆเป็นทรัพย์สินที่มีค่ามากสำหรับองค์กรของทุกคน นะครับเพราะเขาสร้างยอดขายได้เยอะมากเลยเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาจะได้เรียนรู้บทเรียนที่คุณกำลังเรียนรู้อยู่ตอนนี้ต่างหากก่อนจะจะยิ่งดีนะครับ วันนี้ถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสได้รู้จักกับคนที่มีความสามารถในการขายเก่งๆนะครับเป็นสุดยอดพันนักขายนะครับ คุณจะพบว่าเขาอาจจะมีความรู้สึกว่ามันไม่เห็นจะยากอะไรเลยไก่แค่การขายสินค้า ราคาไม่กี่ร้อยไม่กี่พัน เขาออกไปขายขายขายใหญ่เลย นะครับแล้วพอเขารู้ว่าในเรื่องของการชักชวนคนจะทำให้มีรายได้เพิ่มเนื่องจากว่าเขาไม่กลัวว่าจะต้องไปคุยกับใครแม้แต่คนแปลกหน้าเขาเอาไปชวนใหญ่เลยเป็นพายุบุแคมเลย นะครับเพราะเนี่ยหนึ่งวันก็อาจจะชักชวนคนสปอนเซอร์คนเข้ามาได้ห้าคนสิบคนเป็นไปได้ไหม เพราะเขาเก่งไงเขาไม่กลัวไงหนึ่งเดือนอาจจะมาเป็นร้อยเลยเป็นไปได้ไหม ปัญหาคือไม่ได้มาเป็นร้อยเราไม่ได้กลัวตรงนั้นปัญหาก็คือคนที่มาตอนเริ่มต้นหายไปไหน เพราะว่าดูแลไม่ทันไง เขาพบว่าเขาได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นการแนะนำสินค้าอย่างดีเขาแนะนำได้หลายหมื่นเป็นแสนเลยในเวลาสั้นๆแค่ไม่กี่เดือนเขาชักชวนคนเข้ามาเป็นร้อยเลยแต่สุดท้ายค่อยๆหายไปทีละห้าคนสิบคนแทนที่ว่าจะเป็นสามสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ร้อย สองร้อย ห้าร้อยไม่ใช่กลายเป็นสามสิบ เจ็ดสิบ หกสิบห้า สี่สิบสาม สามสิบสอง สิบสอง สองแล้วก็หนึ่ง นั่งเงียบๆอยู่คนเดียว เขาบอกเขาได้ทำเต็มที่แล้วแต่มันเกิดอะไรขึ้นกับเขาครับ เพราะว่าเขาไม่รู้จักบทนี้เหมือนที่คุณกำลังรู้เขาเรียกว่าอวสานเซลแมนแต่อย่าเข้าใจผมผิดนะครับว่านักขายไม่ดีจริงๆนักขายเนี่ยดีมากเพราะเป็นคนที่เราไม่ต้องฝึก เราไม่ต้องฝึกให้เขาขายครับแต่เราอาจต้องฝึกให้เขาหยุดขายสักนิดนึงก่อน มาเรียนรู้เพิ่มเติมสักนิดนึงก่อนกับบทเรียนเหล่านี้นะครับว่ามันนอกจากขายแล้วต้องสอนด้วย โอเคไหมนอกจากชวนแล้วต้องดูแลด้วยนะครับมาดูตัวอย่างนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าเรายกตัวอย่างแบบสุดโต่งเลยก็คือในเรื่องของการที่เขาแนะนำนะครับหนึ่งร้อยสามสิบคนเลย ในองค์กรเราช่วยชีวิตของเราจะเจอใครบางคนที่สามารถแนะนำหนึ่งร้อยสามสิบคนได้ไหมที่เป็นลูกตรงตรงน่าจะได้ไหม แต่จะเป็นคนส่วนใหญ่ในองค์กรเราไหม น่าจะเป็นคนไม่กี่คนที่ทำได้นะครับมีบางคนเท่านั้นที่สามารถทำแบบนี้ได้ถ้าเราได้มาดีไหมครับ ต้องดูแลเขาไว้ให้ดีนะครับโอเคมาดูตัวอย่างนะครับถ้าเกิดว่าแนะนำชั้นชั้นเริ่มต้นนะครับหนึ่งร้อยสามสิบคนแล้วเขาสามารถแนะนำต่อโดยการสอนลงไปทำงานเพิ่มเติมนะครับอีกคนละห้า ชั้นที่สองจะมีคนทั้งหมดหกร้อยห้าสิบคน แต่คุณลองนึกภาพนะครับแถวหน้ากระดานหนึ่งร้อยสามสิบคนเลย ดูแลง่ายหรือยากครับ เอาง่ายๆแค่จำชื่อหนึ่งร้อยสามสิบคนเนี่ยคุณว่ายากหรือง่าย แล้วหนึ่งร้อยสามสิบคนที่พาไปเจออีกคนละห้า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 ไปถึงคนที่เจ็ดสิบคุณว่าชุดแรกๆเป็นไงบ้างครับ กว่าจะเวียนกลับไปหาอีกรอบนึงเป็นไงครับลืมกันไปเลยขาดความอบอุ่น bye bye upline ไม่อยู่แล้วนะครับพอเอาหนึ่งร้อยสามสิบบวกกับหกร้อยห้าสิบเป็นเท่าไหร่ครับ เจ็ดร้อยแปดสิบคุณคุ้นกับตัวเลขนี้ไหมครับ ก็คือมันก็เท่ากับที่เมื่อกี้เราทำองค์กรทวีคูณแบบห้าใช่ไหมมันก็ได้เจ็ดร้อยแปดสิบเหมือนกันเป๊ะเลยคุณคิดว่าวิธีการไหนที่เป็นไปได้มากกว่ากันนะครับมาดูตัวอย่างครับ นี่ครับเจ็ดร้อยแปดสิบคนเท่ากันเลยคุณคิดว่าแถวแรกเนี่ยนะครับที่เราต้องดูแลคนหน้ากระดานเรียงเป็นพรึบเลยหนึ่งร้อยสามสิบคนกับการที่เรารับผิดชอบดูแลคนละห้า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 อย่างไหนจะดูแลได้ทั่วถึงมากกว่ากันอย่างไหนที่มีความเป็นไปได้มากกว่ากันอย่างไหนที่สามารถจะสร้างองค์กรที่เกิดขึ้นเจ็ดร้อยแปดสิบคนได้จริงๆครับ แถวที่สองชัดเจนถูกไหมครับ
ใช่
นี่คือความลับที่หลายคนไม่เข้าใจ แต่ว่าคุณเข้าใจนี่แค่บทที่สองนะเนี่ย
อืม
อ่า ไปต่อไปต่อ มาดูนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะสร้างเขาเรียกว่า duplication copy การลอกเลียนแบบทำซ้ำ บางคนเข้าใจว่ามีวงกลมๆเขียนตรงกลางว่าคุณ แล้วคุณไปชวนสมมติว่าชื่อนายกอไก่เข้ามา คุณเข้าใจเราเข้าใจไปเองว่าไอ้กอไก่คนเนี้ยจะเหมือนเราเลย มีหลายครั้งที่เราคิดว่าพอเราได้คนแรกเข้ามาในชีวิต ไอ้คนนี้สุดท้ายต้องเป็น Diamond เคยคิดแบบนี้ไหม
เอ้ย
คนแรกเนี่ยต้องเป็น Diamond ชัวร์
ใช่
เพราะว่าเขาเหมือนเรา แต่เขาเคยเหมือนเราไหมครับ ไม่เคยมีเคยเหมือนเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าจะลอกเลียนแบบทำซ้ำนะครับ คุณต้องลงไปลึกอย่างน้อยสุดสามชั้นด้วยกัน ลงลึกด้วยกันสามชั้นนะครับ ถ้าเกิดว่า คุณพามาแค่คนเดียวนะครับ แค่ชั้นเดียว ในวันที่ผู้สปอนเซอร์ คือตัวคุณนะครับ เลิกผู้ถูกสปอนเซอร์คือนายกอไก่ เนื่องจากเขาไม่รู้อะไรทั้งสิ้น เขาก็จะเลิกตามคุณ นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณชวนนายกอไก่เข้ามา แล้วคุณสอนให้นายกอไก่ไปสปอนเซอร์นายขอไข่เข้ามา อย่างนี้ดีไหม ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการลอกเลียนแบบทำซ้ำเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น แต่ถ้าจะให้ดีมันต้องลงลึกถึงสามชั้น คุณต้องสามารถที่จะสอน สอนให้นายกอไก่ ไปสอนให้นายขอไข่ ถึงวิธีการสปอนเซอร์นายคอควาย นะครับ ฟังทันไหม ถ้าฟังไม่ทันไปดูวิดีโออีกรอบหนึ่งนะครับ หน้าต่อไป ในบทต่อไปเราจะมาดูถึงสี่สิ่งที่ต้องทำ บทก่อนหน้านี้เราพูดถึงสิ่งที่เราควรหลีกเลี่ยงนะครับ เราจะเปรียบเทียบก็เหมือนกับการที่เราเดินทางในวันที่อากาศร้อนๆแบบนี้ จากกรุงเทพไปเชียงใหม่ เราไม่ได้ไปโดยเครื่องบิน แต่เราไปโดยรถยนต์